สวัสดีครับวันนี้นะครับน้าโอจะพามาล้างโซ่นะครับที่มีคราบน้ำมันเนาะ คราบน้ำมันคราบจารบีนะครับแล้วก็จะมี ความสกปรกมากนะครับ ทำให้โซ่ของเราเนี่ย ไม่ค่อยลื่นนะครับโซ่ไม่ค่อยลื่นนะครับ มันจะมีคราบดินเนาะเวลาเราใช้งานไปมันจะมีคราบดินคราบฝุ่นเนาะ มาโดนกับ จารบีกับน้ำมันที่หยอดโซ่นะครับ มันก็จะทำให้โซ่สกปรกแล้วทำให้การใช้งานไม่ค่อยลื่นนะครับ โซ่นะครับ ก็น้าโอจะมาใช้ เงินไม่ถึง10 บาทนะเพื่อนๆเนาะ ในการล้างโซ่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ยนะครับคราบโซ่ของน้าโอนะครับมันจะมี คราบน้ำมันคราบจารบีฝุ่นนะครับ อยู่เต็มเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ น้าโอก็จะล้างเนาะ น้าโอจะใช้ น้ำมันนะครับเป็นตัวล้างเนาะ น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลก็ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ใช้นิดเดียว ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ใช้นิดเดียวใช้ไม่เยอะนะครับ สามารถน้ำมันเนี่ยก็จะสามารถล้างฝุ่นนะครับล้าง พวกจารบีพวกคราบน้ำมันได้ดีนะครับ ไอ้ที่เหนียวเหนียวเกาะตามโซ่เนี่ยครับที่มันเหนียวแบบเหนียวมากๆนะครับเวลามันโดนดินโดนฝุ่นเนาะ เราก็เอาน้ำมันใส่ขวดพลาสติกเนาะแล้วก็เจาะรูที่ฝานะ เจาะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เจาะที่ฝาแบบนี้แล้วก็ เอาไว้ฉีดเนาะฉีดลง บนโซ่นะครับฉีดลงไปบนโซ่นะชโลมครั้งแรกก็ ชโลมบนโซ่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ หมุนล้อแล้วก็ชโลมน้ำมันเนาะฉีดน้ำมันไปบนโซ่เนาะให้มัน ละลาย คราบจารบีคราบน้ำมันเนาะ ให้มันออกก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ฉีดให้ทั่วนะครับ น้าโอนี่เป็น รถคันใหญ่นะต้องใช้ขาตั้งเนาะถ้าเป็นรถคันเล็กๆก็จะมีขาตั้งคู่ให้อยู่แล้วเนาะ แล้วพอเราชโลมทั่วแล้วก็ใช้แปรงนะครับแปรงสีฟันเก่าๆเนาะที่เราทิ้งแล้วเนาะ เอามาขัดเนาะ ขัด บนโซ่เนาะบนสเตอร์ของเราเนาะ ขัดให้ทั่วเลยนะครับ ขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดให้ทั่ว ให้เข้าทุกซอกเลยเนาะตรงไหนมัน น้ำมันคราบจารบีคราบน้ำมันเยอะเราก็ขัดนานหน่อยเนาะ แล้วก็ ใช้น้ำมันเป็นตัวล้างนะครับ ตัวขัดเนาะมันออกง่ายนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราใช้พวก แฟบพวกอะไรมันก็ไม่ค่อยออกนะออกแต่ว่าออกยากนะครับแต่ถ้าใช้น้ำมันเนี่ยมันจะออกง่ายมากเลย น้ำมันก็ราคาไม่แพงนะครับ นิดเดียวใช้ไม่เยอะนะครับ เป็นตัวล้างเนาะ นี่นะครับก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่มันเยอะเราก็ขัดแล้วก็ฉีดล้างไป ก็สเปรย์ล้างโซ่ที่เขา ขายกันแพงๆเนาะ เราใช้แค่น้ำมันเนี่ยเป็นตัวล้างเนาะใช้เงินไม่ถึง10 บาทเนาะ ในการล้างเนาะใช้ไม่เยอะใช้น้ำมันไม่เยอะเนาะ เนี่ยก็ขัดล้างเหมือนนาโอเนี่ย ขัดให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกัน ทำไม่ยากนะครับเนี่ยขัดแบบนาโอเนี่ยขัดไปให้ทั่วเลยนะ พอเราขัดทั่วแล้วเราก็ฉีดล้างนะครับเพื่อนๆเนาะ ฉีดล้างโซ่เลยเนาะ หรือถ้าไม่ฉีดแบบนาโอนี่ก็ใช้เป็น กระป๋องรองแล้วก็ล้างใช้แปรงล้างก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่นาโอใช้ฉีดเอาเนาะสะดวกดี เจาะรูฝาแล้วก็ ฉีด แบบนี้ง่ายดีนะครับ ฉีดให้ทั่วเลยล้างให้สะอาดนะ พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ผ้านะครับเช็ดเนาะ ใช้ผ้าเช็ดเนาะเช็ด ไอ้ที่มันเปื้อนคราบน้ำมันเนาะเช็ดออกให้หมดนะครับตามล้อตาม สวิงอาร์มเนาะ ตามโซ่นะครับสเตอร์เนาะเช็ดให้สะอาดเช็ดให้ทั่วนะครับ พอเราเช็ดสะอาดแล้วนะครับ เนี่ยหมุนล้ออย่างเงี้ยนะเช็ดให้สะอาดเนาะเช็ดตามพวก ล้อพวกสวิงอาร์ม นี่นะครับก็มาดูผลงานนะครับเพื่อนๆมาดูผลงานที่น้าโอล้างนะครับเห็นไหม จากตอนแรกนะมีคราบน้ำมันคราบจารบีเต็มเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ มีคราบอยู่เต็มนะตอนนี้ใสเลยครับ นี่นะครับ โซ่เส้นนี้ก็ ใช้งานนะครับ มันก็จะทำให้มีคราบน้ำมันคราบจารบี อยู่เต็มเนาะถึงเวลาเราก็ล้างเนาะ เราก็มาแนะนำวิธีการล้างเนาะ โดยใช้งบประมาณ ไม่ต้องไปซื้อสเปรย์ราคาแพงๆนะครับ ใช้นี่แหละตัว น้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับมาล้างเนาะใช้แปรงสีฟันเก่าขัดแบบนี้นะก็จะได้โซ่ที่ใหม่เลยนะครับเพื่อนๆเนาะเนี่ยเห็นไหม ลื่นดีเลยนะครับ ใสปิ๊งเลยนะครับใสปิ๊งเลย